อยากจะเชิญชวนครับพี่น้องชาวใต้ โดยเฉพาะพี่น้องชาวตรังนะครับเข้ามา ชมมาเชียร์มาให้กำลังใจ ทางของเมืองทองยูไนเต็ดเองหรือว่าของเมืองตรังเองครับก็เข้ามาชมมาเชียร์กันเยอะๆเอาให้สนาม ให้มันแตกให้มันเต็มไปเลยครับผมเชื่อว่าเป็นเกมที่สนุกแน่นอนเพราะว่าเมืองทองของเราก็ จะยกชุดย้ายและชุดที่ดีที่สุดไปแข่งครับผม
คุณผู้ชมครับโปรแกรมถัดไปของสโมสรเมืองทองก็คือฟุตบอลลีกคัพนะครับโดยวันพุธที่ สามสิบ ตุลาคมนี้เราจะบุกเยือนสโมสรเมืองตรังยูไนเต็ดนะครับทีมใน ThaiLeague สาม ณ สนามเมืองตรังสเตเดียมนะฮะเราจะเดินทางไปที่จังหวัดตรังกันนะครับแม่ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเมืองทองยังไม่เคยได้มีโอกาสเดินทางไปที่จังหวัดตรังเลยนะฮะไปภาคใต้เนี่ยมาหลายจังหวัดแล้วแต่ว่าตรังเนี่ยน่าจะยังไม่เคยไปนะครับ ซึ่งก็เป็นฟุตบอลลีกครับรอบ สามสิบสอง ทีมสุดท้ายนะครับตามปกติแล้วทีมที่แรงกิ้งสูงกว่าจะต้องออกไปเป็นทีมเยือนนะฮะก็ทีม ThaiLeague ในวันพุธนี้จะออกไปเป็นทีมเยือนเกือบทั้งหมดเลยละครับซึ่งเมืองทองของเราก็จะได้มีโอกาสไปเยือนจังหวัดตรังกันนะครับเมื่อสักครู่จะเห็นได้ว่ามีพี่นุกจักรพันธ์ไพรสุวรรณนะฮะซึ่งเป็นคนสงขลาก็ส่งเมสเสจเป็นภาษาใต้นะครับว่าเดี๋ยวไปเจอกันที่สนามเมืองตรังสเตเดียมก็อยากให้แฟนคลับ ชาวจังหวัดตรังหรือจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยตามไปดูเกมการแข่งขันคู่นี้กันเยอะๆก็แล้วกันนะฮะ ซึ่งสโมสรเมืองทองของเราถึงแม้ว่าจะมีโปรแกรมฟุตบอล ThaiLeague รออยู่นะครับในวันเสาร์ที่ สอง พฤศจิกายนที่เราจะพบกับทีม พี ที ประจวบก็ตามทีนะฮะแต่เชื่อได้เลยว่าการเดินทางไปตรังในครั้งนี้โค้ชจีโน่สตาฟโค้ชทีมงานจะหอบตั้งแต่ที่พร้อมที่สุดเดินทางไปทำการแข่งขันฟุตบอลลีกคัพนะครับแฟนบอลเมืองตรังรอชมกันได้เลยนะฮะจะได้เห็นนักเตะขุนพลกิเลนผยองของเราแบบใกล้ชิดติดขอบสนามกันนะครับ และจากที่แอด ไปดูใน Facebook ของทีมเมืองตรังยูไนเต็ดเนี่ยก็ถือว่ากระแสตอบรับค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะฮะแล้วน่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่เป็นเกมคุณภาพมากๆซึ่งก็ไม่ใช่งานง่ายของสโมสรเมืองทองอย่างแน่นอนนะฮะ ในทีมเมืองตรังเนี่ยตอนนี้อันดับตารางก็อยู่อันดับห้าของโซนภาคใต้นะครับซึ่งก็มีลุ้นนะฮะที่จะไต่อันดับขึ้นไปเรื่อยๆได้แล้วก็มีนักเตะอะคาเดมี่ของสโมสรเมืองทองของเราอยู่ สองสาม คนได้มั้งฮะในทีมเมืองตรังยูไนเต็ดเนี่ย เป็นทั้งนักเตะในสัญญาแล้วก็อดีตนักเตะอะคาเดมี่นะฮะก็เวลาไปเยือนมันไม่ใช่เกมง่ายอยู่แล้วล่ะครับคุณผู้ชมยิ่งที่สำคัญทีมเมืองทองของเรามีโปรแกรมเตะค่อนข้างที่จะทีเกมล่าสุดเนี่ยมีนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนเล่นงานหลายต่อหลายคนเลยล่ะครับเพราะฉะนั้นแล้วโค้ชชิโน่เองก็จะต้องมาทำการบ้านแล้วครับว่าเขาสามารถที่จะเปลี่ยนแท็กติกหรือหยิบตัวผู้เล่นที่พร้อมสำหรับการลงสนามในเกมบุกเยือนเมืองตรังได้หรือไม่แฟนคลับหลายต่อหลายคนที่เรียกร้องอยากเห็นอาจารย์เอี้ยงธีรพลเยาะเย้ยเนี่ยฮะได้เจอแน่นอนครับวันพุธนี้อาจารย์เอี้ยงจะได้ลงสนามอย่างแน่นอนรวมไปถึงใครที่ให้กำลังใจน้องซันกรวิทยาสาพี่วงวงศกรชัยคุณเทวินนะฮะเนี่ยฮะ เกมวันพุธนี้ได้เจอพวกเขาอย่างแน่นอนล่ะครับคุณผู้ชมก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับขุนพลกิเลนผยองของเราจะเดินทางจากดอนเมืองนะครับไปจังหวัดตรังโดยสายการบินแอร์เอเชียหนึ่งใน partner ที่ให้การสนับสนุนสโมสรเมืองทองของเรามาอย่างยาวนานนะครับเดี๋ยวตามดูคอนเทนต์ทริปบุกเยือนเมืองตรังของสโมสรเมืองทองได้นะฮะทริปนี้แอดไปด้วยนะครับ <laughs> ถึงแม้ภารกิจค่อนข้างที่จะเยอะแต่ว่าขอไปด้วยแล้วกันนะฮะในทริปนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าทริปที่เมืองตรังเนี่ยกระแสตอบรับของพี่น้องชาวจังหวัดตรังนะจะมีมากน้อยแค่ไหนตามติดได้ในคอนเทนต์ของสโมสรเมืองทองของเราในวันพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะครับ